สโลงสีหวาน แถบ เทา ครับแถบเทา ในนี้เขียนว่าอย่างไง แถบเทาม่วง สีเทากับสีม่วงนะครับนี่สีเทานี่สีม่วง2 เมตร แบ่งได้ ผืนนี้4 เมตร เป็นลายสโลง หมายเลข J6 387 แถบเทาม่วงก็เห็นอยู่ครับเทาม่วง เทาม่วง ง่ายๆนะครับ4 เมตรตัดชุดได้เต็มชุด ตัดอะไรได้อีกใช่ เย็บสโรง1สโรง เมื่อกี้นึกไม่ออกว่าเขาเรียกอะไรสโรงเย็บแล้วเนี่ยเป็นถุงก็ได้เป็นสโรงก็ได้ นะครับสโรงเป็นผืน เย็บไปแล้วก็เป็นถุง เวลาใส่นอนถ้าใส่อย่างนี้ใส่นอนถ้าเป็นผ้าไหมอย่างนี้สอดหางกระรอกอย่างนี้ลื่นหลุดบ่อย สำหรับคุณผู้ชายนะครับหลุดบ่อยเนี่ย เพราะมันลื่น ถ้าเป็นผ้าเปลือกไหมไม่ค่อยหลุดเพราะว่าเนื้อมันหนาแล้วมันสากมันจะเกาะอันนี้ไม่เกาะครับหลุดง่ายเหมาะสำหรับหนุ่มๆนะครับเหมาะสำหรับหนุ่มๆดูสิครับสี หวานไหมครับ ราคา2 เมตร 2,350 ถ้า4 เมตรก็ 4,700 เท่านั้นเอง ไม่ได้แพงอะไรมากมายหรือจะแบ่งแค่2 เมตรชอบสีอ้าวช่วยลุงชัยหน่อยซื้อหน่อย2 เมตร 2,350 พร้อมส่งครับ ผ้าไหมสอดหางกระรอกมีผ้าไหมไม่สอดหางกระรอกมีผ้าไหม ผ้าเปลือกไหมบ้าน ทอสลงมีตัดอะไรได้นะครับแล้วแต่ผ้า เสื้อเนี่ย เอาไปตัดเสื้อก็สวยที่ยี่ห้อดังๆเขาตัดเสื้อเป็นเสื้อเชิ้ตพวกนี้ครับผ้า ไปตัดชุดหนึ่งก็ตัวหนึ่งก็ประมาณสัก600-700 บาทสวย เอาไปตัดนะสวยครับ เข้าท่าเข้าทางเข้ารูปเข้ารอยถ้าไปซื้อเป็นเบอร์S M L X L อะไร มันจะมีปัญหาอยู่นิดๆหน่อยๆก็คือมันไม่เข้ารูปสมัยก่อนที่อย่างผมต้องใช้ต้องใส่เครื่องแบบซื้อไม่ได้ครับต้องวัดตัว ถ้าเดือนไหนอ้วนหน่อยรู้สึกครับก็ต้องเขมวแล้วก็อดข้าวหน่อยมันถึงจะเข้ากับรูปกับเครื่องแบบตัวได้ สวยไหมครับถูกอกถูกใจติดต่อลุงชัยได้ครับจะดึกจะดื่นเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองถ้าติดต่อเรื่องผ้าไหมติดต่อได้เลยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า มีอะไร ติดต่อเข้ามาสอบถามพูดคุยกันก่อนนะครับถูกต้องอัธยาศัยกันราคาลดได้ไหมลดได้ครับถูกต้องอัธยาศัยกันไม่เข้าใจถามไม่รู้ถามแต่ไม่รู้ที่จะถามอะไรนั่นแหละลำบากใจนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ